สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม Artist Channel อาร์ตเองครับ วันนี้นะครับก็มีกับเกม The Walking Zombie นะครับ part นี้จะเป็น part สุดท้ายแล้วนะฮะท่านผู้ชมกับปืนกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับผมที่อัปเกรดเต็ม max ทุกอย่างแล้วนะฮะซึ่งปืนก็นี่เลยครับผม Assault Rifle คู่ใจนะฮะพร้อมกับที่เอ่อที่เก็บเสียงด้วยนะครับผมนี่ สวยจริงๆครับผมนี่มีตัวเล็งด้วยฮะท่านผู้ชมแจ๋วล่ะทีนี้ <laughs> ทีนี้แล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมหลังจากที่เราผ่านด่าน arena แล้วนะครับผมแล้วก็มาที่ด่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกันเลยครับผมกดเข้าไปเลยฮะไปเลยอุ้ยนี่เราอยู่ในเมืองร้างเลยนี่หว่าสภาพรถนี่คือพังยับเยินเฮ้ยมีศพตรงนั้นด้วยเฮ้ยหมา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 ยิงเลยครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วฮะมาถึงปุ๊บก็ยิงเลยครับผมนี่นี่กระสุนเรามีแค่สามสิบหกนัดเราไม่กลัวแล้วฮะท่านผู้ชม มาซี่หมาอีกตัวมาดิวิ่งมาเออนั่นแหละมาซี่มามามา triple kill ขึ้นเมื่อกี้ triple kill ขึ้นครับผมเย้ warp ไปอย่างรวดเร็วฮะท่านผู้ชมไปต่อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกันเลยครับผมมาซี่ไอ้น้องหมามาเลยครับผมนี่ Assault คู่ใจเว้ยนี่ ปืนกระบอกสุดท้ายนี่แรงสุดนะท่านผู้ชมมาซี่เอ้ยซอมบี้ระยะไกลก็มาว่ะมาดีดีนี่ไอ้น้องหมาน้องหมาน้องหมามาก่อนเลยนี่นี่นี่ตายไปซะเถอะแก ตายไปซะนี่แน่เฮ้ยซอมบี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่แน่เฮ้ยแรงขึ้นเนี่ยโอ๊ยไอหมาบ้านี่โถเอ้ยไอซอมบี้นี่ตายซะตายไปซะเถอะแกอุ้ยแค่สี่นัดสี่ห้านัดมันก็ตายแล้วอะท่านผู้ชมเอ้ยปืนเราแรงฮะปืนเราแรงฮะท่านผู้ชมตายไปซะเถอะแกเฮ้ยบรรจุเร็วบรรจุเร็วบรรจุเร็วตายซะอีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับผมเย้ โอเคเรามาต่อกันที่ด่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากันเลยครับผมมีแค่สี่ระลอกด้วยกันศัตรูมีแค่สิบหกตัวเอ้ยมีซอมบี้ด้านบนเอ้ยซอมบี้นักโทษว่ะเอ้ยนี่ sniper ด้านบนเว้ยเอ้ยนี่ไง <laughs> ล่วงมาซะ <laughs> มาสิซอมบี้ซอมบี้เข้ามาเลยเออเฮ้ยหมาก็มาหมาก็มาระวังด้วยฮะตัวนี้อันตรายมาดิเออนั่นแหละมาสิไอ้นักโทษเรียบร้อยอีกอีกอีกแปดตัวสุดท้ายมาสิ โผล่มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่ามันมันช้าเออจริงๆเออมันมันมันช้าจริงๆอ่ะเออมันเดินช้ามาก คือมันดูเชื่องช้ากว่าไอ้ part ก่อนๆนู้นอ่ะเออ เฮ้ยช้ามาเถอะโอ้หืมไอ้ไอ้หมาบ้านี่อืมตายไปซะเถอะแกตายไอ้นักโทษซอมบี้นักโทษ มาท่านผู้ชมเราต่อที่ด่านหนึ่งร้อยแปดสิบกันแล้วนี่ นี่เดี๋ยวทำมาไกลบ้างถ้าถ้ามี Gatling สักสักกระบอกหนึ่งโอ้โหสาดกันมันอ่ะทีนี้ <laughs> ชามันเถอะมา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 สิไอ้ซอมบี้นักโทษตายไปซะเถอะแกนี่ Assault Sniper โว้ย <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ยิงโดนปะเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ยิงโดนศพมันเออช่างมันเถอะเออเฮ้ยมาใกล้แล้วโอ้ไอหมานี่ก็ไอหมานี่ก็กวนใจจริงเมื่อกี้ขึ้น ultra kill ครับผมฉีดยาก่อนเออนั่นแหละมาสิมา ไอ้ซอมบี้ด้านบนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มีการแจ้งเตือนแปลกๆเอ้ยเฮ้ยช่างมันเถอะช่างมันเถอะเมื่อกี้ triple kill ขึ้นโอเคมาดิไอ้น้องหมาน้องหมามาขนาดนี้ก็กรอกเข้าไปสิครับกรอกเข้าไปเอ้ยไอ้ซอมบี้อือไอ้ซอมบี้นักโทษมาใกล้เกินไม่สน combo อะไรทั้งสิ้นเลยฮะท่านผู้ชมไปตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกันเลยเอ้ยมีตัวซุ่มยิงมานี่ตายไปซะเถอะไม่ต้องมาหมอบเลยเอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัวโผล่มาดิโผล่หัวมาตายไปซะอุ้ยปืนเราแรงอะเนี่ยไอตัวซุ่มยิงตายง่ายอะคือไอ part ก่อนๆเนี่ยคือไอตัวซอมบี้เนี่ยมันถึกนะฮะท่านผู้ชม ไอตัวซอมบี้ซุ่มยิงเนี่ยมันถึกมากฮะ ก็เลยทำอะไรมันไม่ได้ เพียงแค่ตะล่อมยิงมันให้มันตายเฉยๆ <laughs> ช่างมันเถอะมาไอตัวไอตัวซุ่มยิงไม่ต้องมาเลยไอ ไม่ต้องมาหมอบไม่ต้องมาหมอบเลยเออนั่นแหละไปตายซะ <laughs> สะใจโว้ยนี่ Assault Sniper โว้ยมาสิ มานี่แน่อีกตัวหนึ่ง เต็มหัวไปสิเรียบร้อย <laughs> มามาต่อกันที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองกันแล้วฮะท่านผู้ชมไอยตัวซุ่มยิงมาก่อนเว้ยตัวซุ่มยิงมาก่อนนี่นี่จีใส่ไปแค่กี่นัดเนี่ยหนึ่งสองเอ้ยเดี๋ยวผมมาดินี่เนี่ยอุ้ย critical เต็มเต็มสิมาเรียงตัวยิงเรียงตัว <laughs> นี่ multi-kill ขึ้นเลยครับผม <laughs> ไม่เท่าไหร่เลยไอซอมบี้นักโทษเนี่ยมาสิไอตัวไอตัวนี้ไอตัวอะไรวะซอมบี้จะดับเพลิงลืมไงโอ้โหช่างมันเถอะไอ้น้องหมาก็มามาดิประจูเร็ว เสียงคำรามมาจากที่ใดโผล่มาซะดีๆโผล่มาซะดีเอ้ยนี่ไงด้านบนด้านบนนี่แน่ sniper เต็มๆนี่อีกตัว เรียงตัว อีกตัวก็เรียงตัวไปเลย <laughs> นี่นี่เหล็กเสียบคาเลย <laughs> คือมันตายอย่างนี้เลย <laughs> มาอีกตัวหนึ่งซอมบี้สาดเข้าไปยาเรียบร้อย level complete มาต่อกันที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามกันเลยครับผมศัตรูมีแค่สองระลอกเออเฮ้ยตัววิ่งเร็วมาเฮ้ยคิดถึงมากไอตัวนี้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 มาตัวนี้มา ตรงนี้ก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวทางฝั่งนั้นก็มาเฮ้ยเดี๋ยวมามาฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ดูดูไม่ถูกเลยเนี่ยเอ้ยอุ้ยเกือบแล้วมาดิมาตายไปซะแต่แกนี่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ๊ยมาแบบไม่ซุ้มไม่เสียงมาสิ มาวิ่งมาเลยวิ่งมาวิ่งมาเดี๋ยวแจกกระสุนให้ทีละตัวเลยมามามาเอ้า มาถึงก็ทำร้ายกันอย่างนี้เลยเหรอมาสิเอ้ยเฮ้ยอีกอีกสิบห้าตัวสุดท้ายโผล่มาเอ้ยมีตัววิ่งเร็วเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมตัววิ่งเร็วมันช้าเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิตัววิ่งเร็วทำไมมันเยอะเออ ช้ามาเถอะ อืมเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ปาระเบิดครับผมจนมันตายเลยครับผมเอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห มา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  มาสิมาสิเดี๋ยวเดี๋ยวบรรจุก่อนแล้วก็ฉีดยาก่อนค่อยว่ากันมาดิ อีกอีกสองตัวสุดท้าย ตายไปซะเถอะแกเรียบร้อยเย้ มาต่อกันที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่กันเลยครับผมเอ้ยมีตัวซุ่มยิงมาเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงอีกตัวนึงเหรอ โอ้ยเฮ้ยโผล่มาดิโผล่มาอย่ามัวแต่หมอบดิโผล่มานี่แน่อุ้ยแค่สี่นัดมันก็ตายนะท่านผู้ชมนี่ซอมบี้นักโทษตรงนี้ sniper เต็มเต็มหัวไปซิมา นี่ไอ้ซอมบี้นักดับเพลิงตายไปซะนี่แน่ แจ๋วล่ะทีนี้เอ้ยมีหมาด้วยเมื่อกี้เมื่อกี้ยิงโดนมันนั่นน่ะ <laughs> คือคือไอตัวไอตัวถังเหลืองนี่มันขวางไง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวยิงมาตัวยิงมา บรรจุเร็วบรรจุเร็วเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีทางฝั่งนู้นปะเนี่ย น่าจะมีทางฝั่งนู้นนะมั้งช่างมันเถอะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีไออย่างอื่นนะ เอ้ย อุ้ยอุ้ยน้องซีตาไลฟ์น้องซีตาไลฟ์เอ้ยยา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 ยอุ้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 ยเกือบไปแล้วตายไปซะเถอะแกอุ้ยเกือบไปแล้วตะกี้นี้มาต่อกันที่ด่านหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากันแล้วครับผมเอ้ยเจอตัวซุ่มยิงมาก่อนเลยเว้ยมามามาไม่ต้องมาหมอบเลยเอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัวตายไปซะเถอะเอ้ยใส่แค่สี่นัดมันก็ตายแล้วฮะท่านผู้ชมไอตัวซุ่มยิงไงมาสินักโทษนักดับเพลิงก็มาตายไปซะตายไปซะเถอะแกนี่นี่แน่ฮ่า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 ไม่เท่าไหร่เลยซอมบี้พวกนี้เอ้ยเมื่อกี้มีหมาด้วยเมื่อกี้มีหมาด้วยครับผมไอ้ต้องระวังมาดิ มาอีกตัวนี่แน่ triple kill ขึ้นเอ้ยมีตัวซุ่มยิงอีกแล้วเหรอไม่ต้องมาหมอบเลยเอ้ยตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มีตายไปซะนี่แน่ <laughs> ไม่ให้หมอบเลยฮะเมื่อกี้นี้ <laughs> ด้านบนนี่แน่เรียบร้อยนี่ดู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 โตดูมันนี่เหล็กเสียบคาเลย <laughs> คือคือมันทะลุได้ไงท่านผู้ชม <laughs> ไม่สนแล้วไปนี่แน่เรียบร้อย <laughs> อ้าวครับผู้ชมเราเข้าสู่ด่าน sniper แล้วฮะ skip ไปเลยครับผมอย่าหมดเสียเวลาเลย sniper round ครับผมมาหนึ่งร้อยแปดสิบหกกันแล้ว ดูสิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้ใหม่ซอมบี้ใหม่นิ่งยิงเฮ้ยเดี๋ยวมันถึกหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยมันถึกไปแล้วอะ นี่นี่ก็เวอร์เกินหัวอะไรเนี่ยคือใส่แบบใส่ทีนี่ห้านัดเนี่ยตายเลยโห คือมันถึกกว่าไอ้ครั้งก่อนเลย <laughs> มาดิมาดิมาไอ้นักโทษซอมบี้นักโทษตรงนี้เอ้ยนี่ตัวนี้อันตรายฮะท่านผู้ชมต้องรีบยิงมันฮะมันถึกมากไอ้ตัวนี้ตายไปซะเถอะโอ้โหใส่เป็นหกนัดอือหือมันถึกกันไปแล้วมา sniper เต็มๆมาสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างๆมีข้างๆมีข้างๆมีแย่แล้วเอามาตีเด็กแล้วไงต้องจัดการตัวอ่อนก่อนนี่ตามด้วยตัวนี้นี่แน่เรียบร้อย มาสิ ไอ้ซอมบี้นักโทษมา sniper เต็มหัวเขาให้ แจกเป็นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาหนึ่งนัดหนึ่งวิญญาณนี่อีกหนึ่งนัดหนึ่งวิญญาณเรียบร้อย อ่ะเราก็สู่ด่านหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกันแล้วครับผมเฮ้ยศัตรูใหม่ว่ะนี่ไงไอตัวไอตัวที่เจอในด่าน sniper ฮะท่านผู้ชมตัวนี้ถึกมากฮะท่านผู้ชมยิงไม่ยั้งยายเมื่อไหร่จะตายสักทีวะเนี่ยเอ้ยตายไปซะเถอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมีตัวซุ่มยิงมาตัวซุ่มยิงมาผมมาดิเออนั่นแหละตายไปซะโอ้โหเจอซอมบี้ไอตัวอะไรนะ นักชีวะโอ้โหซอมบี้ผีชีวะมาได้ไงเนี่ยโอ้โห ผีชีวะก็มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอปาระเบิดสลายม็อบก่อนปาระเบิดสลายม็อบ บึ้มตายไปซะนี่ multi-kill ขึ้นเลยมาดิมาไอซอมบี้ชีวะ ซอมบี้ผีชีวะมาดิเอ้าโดนตีเลยโถเอ้ยโอ้โหโดนอาวุธชีวภาพโจมตีเราฮะท่านผู้ชมไม่สนแล้วนี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แน่ triple kill ขึ้นมาอีกหกตัวสุดท้าย เอ้ยเดี๋ยวขอปาระเบิดก่อนนะปาระเบิดสลายม็อบ บึ้มไปซะนี่ เฮ้ยเฮ้ยข้างๆมีข้างๆมีเออนั่นแหละ <laughs> mega kill ขึ้นอีกตัวหนึ่งก็ sniper เต็มเต็มหัวไปสิ อ่ะท่านผู้ชมเราเข้าสู่ด่านหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกันแล้วครับผมศัตรูมีแค่ยี่สิบเอ็ดตัวด้วยกันเดี๋ยวผมว่าจะต้องเจอไอตัวซอมบี้นักวิทยาศาสตร์ที่แบบติดเชื้อซอมบี้เข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวซุ่มยิงมาตัวซุ่มยิงมา เอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องมาหมอบไม่ต้องมาหมอบโผล่หัวมาโผล่หัวมานี่แน่เอ้ยไม่ต้องหมอบเลย <laughs> โผล่หัวมาตายไปซะนี่แน่อุ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองของอะไรสักหน่อยนึงอ๋ออุ้ยอย่าอย่าอย่าอุ้ยเกือบไปแล้ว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 คือเรามีนี่ไงมีดเดี๋ยวเดี๋ยวได้ใช้แน่เดี๋ยวได้ใช้แน่ในระยะประชิดนี้โอเค นี่มาสิ <laughs> sniper ระยะไกลมาสิ มามาดิเมื่อกี้ยิงว่าวฮะช่างมันเถอะเฮ้ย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 ไอตัวนี้มาไอตัวนี้มาเฮ้ยมีตัวซุ่มยิงมีตัวซุ่มยิงตัวซุ่มยิงตัวซุ่มยิงเอ้าอือหือไอ้บ้านี่มามาดิเมยเอ้ยโอ้โหใส่เป็นหลายนัดนะเนี่ยกว่าจะตาย มาเอาปาระเบิดอัดหน้าบึ้มเต็มเต็ม ฉีดยาเอ้าอีซอมบี้นี่อืมโอ้โหมากันไม่ยั้งเลยเว้ยเดี๋ยวปาระเบิดสลายม็อบไปซะ บึ้มเต็มเต็ม <laughs> อีกสองตัวสุดท้ายตายไปซะ ultra kill monster kill ขึ้นครับผมชักจะมันซะแล้วสิ <laughs> ไปต่อที่ด่านหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากันเลยครับผมศัตรูมีแค่สี่สิบตัวเอ้ยซอมบี้ธรรมดาว่ะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวขอสลายม็อบด้วยระเบิดน้อยนาบึ้ม <laughs> mega kill ขึ้น <laughs> เว้ยเจ๋งอ่ะใช้ระเบิดคุ้มค่าดีจริง <laughs> มาสิเตรียมของมาเยอะเว้ยมา มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมด <laughs> มาสิเอ้ยต้องเรียงยิงเรียงกันอย่างนี้เลยมาต่อแถวแจกกระสุนเอ้าไอ้บ้าดิหืมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว Ultra Monster Kill ขึ้นโอ้โหมันสุดแค่ Ultra Monster Kill ฮะท่านผู้ชม combo ฮะหมายถึง combo นั่นแหละในการยิงซอมบี้พวกนี้มามาตายไปซะนี่แน่ตายไปซะตายตายเฮ้ย Monster Kill ขึ้น Monster Kill ขึ้นมามาดิ วิ่งมาดิมามาเดี๋ยวแจกกระสุนให้เอ้าเอ้ยอย่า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 อุ้ยเกือบไปแล้ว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 อีกตัวตายไปซะนี่แน่ <laughs> มาอุ้ยเราเข้าสู่ด่าน arena แล้วครับผม skip ไปเลยครับผมซึ่งอาวุธที่เราใช้คือโอ้เราเล่นเอ่อเล่นค้อนเลยนี่ว่าชิปเอ้ยแย่แล้วไง แย่แล้วเจอไอ้ เอ้ยขอ เฮ้ยมาดิมาดิมาดิเอ้ยอุ้ยอุ้ยทุบสองทีตายเลยโอ้ยถ้าจะแบบแบบเอาไอเนี่ยไอค้อนเนี่ยตีไอ้นั่นน่ะ ตีตีหัวมันมันก็ไอ้นี่ไง มันก็ตายแล้วไงท่านผู้ชม <laughs> มามาดิเอออุ้ยเยอะเยอะนะเนี่ยมาสิเฮ้ยมาเยอะจัดจัดมาสิไอซอมบี้ เอาไบไบโอจิกไบไบโอเนี่ยเฮ้ยไม่ตายไปซะตายไปซะเออโอ้โอ้ตายเลยโถเอ้ย มาถึงด่านหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วครับผม <laughs> เหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ใช่โอ้โหมาถึงด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วแหละเออ มา มาดิโอ้ยโอ้ยวีบีแจ้งเตือนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้มาซอมบี้มาซอมบี้มา มาดิไอ้ซอมบี้ธรรมดาตายไปซะมาสิมามามาเดี๋ยวแจกกระสุนให้มาดิหนึ่งหัวหนึ่งกระสุนก็เท่านั้นนี่มามามา มามาสิเรียงแถวมาเลยมาเออเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเฮ้ย Ultra Monster Kill อ่ะมาดิ เอ้าหืมว้าวนะเนี่ยคือมันตีเราอ่ะคือเรายิงไม่โดนมันไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปาระเบิดดีไหมเนี่ยไม่ต้องหรอกมั้งไม่ต้องหรอกมั้งเอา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 ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เฮ้ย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 สาดเข้าไปนี่แน่เออโอ้ไอ้นี่ไอ้นี่สาดเข้าไปอ่า โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันนะเนี่ยมันแล้วนะเนี่ยมาสิอีกยี่สิบตัวสุดท้ายนี่แน่ตายไปซะ อืมมาสิเดี๋ยวขอปาระเบิดสลายม็อบไปซะบึ้มเต็มเต็ม <laughs> เน้นเน้นจะบอกให้อ่าสาดเข้าไปยัง สาดเข้าไปสาดเข้าไปเต็มเฮ้ย Ultra Monster Kill ขึ้น Ultra Monster Kill เอ้ยมันสิ้นสุดที่ Ultra Monster Kill ฮะท่านผู้ชม มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอฉีดยาก่อน ฉีดยาแล้วก็ยิงเข้าไปเต็มเต็มหัวไปสิเย่ มาที่ด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแล้วนะครับผมมาไกลมากแล้วฮะช่วงนี้ <laughs> ศัตรูมีแค่สิบเอ็ดตัวด้วยกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ใหม่ซอมบี้ใหม่ซอมบี้รปภซอมบี้รปภเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องมาหมอบเลยไม่ต้องมาหมอบเฮ้ยยิงโอ้โดนยิงไงโถเอ้ยมีแต่ตัวอันตรายทั้งนั้นโอ้โหวิ่งมาแล้วก็หาที่หมอบแล้วก็ยิงเหมือนไอตัวซุ่มยิงเอ้ยนี่เราใช้มีดแล้วมาใช้มีดกันนี่แน่เฮ้อมาสิ <laughs> ส่วนไอมีดเนี่ยเราใช้กับไอตัวไอตัวหัวนั่นน่ะที่ที่มันถึกอะไอตัวซอมบี้นักชีววิทยานั่นแหละเออมาสิตายไปซะเถอะ อีกตัวมาสิ อีกตัวหนึ่งก็ สอยด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอฉีดยาก่อนนะขอฉีดยาก่อนแล้วก็ยิงหัวไปซะ <laughs> เกือบไปแล้วหนทางอีกยาวไกลเหลือเกินกว่าจะถึงด่านบอสเนี่ยโอ้โห มาต่อที่ด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบสามแล้วฮะ เฮ้ยซอมบี้รปภมาซอมบี้รปภมาสิมันมีถือปืนนะฮะท่านผู้ชมตัวนี้อันตรายมากไม่ต้องมาหมอบเลยไม่ต้องมาหมอบนี่แน่ <laughs> เห็นชี้โพงสักเห็นโพงโผล่หัวสักขนาดนี้ก็ไม่รอดแล้วฮะท่านผู้ชม เฮ้ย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 ใกล้ใกล้มีใกล้ใกล้มีใช้มีดใช้มีดใช้มีดต้องใช้มีดฟันมันนี่แน่เออนี่ต่อที่สอยหัวนี่ตัวซอมบี้นักโทษนี่ <laughs> มีได้ใช้แล้วฮะท่านผู้ชมมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมดเมื่อนั้นเออ <laughs> นี่เราเตรียมของมาเยอะเราไม่กลัวแล้วมาสิเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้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 ระยะไกลซอมบี้ระยะไกลอันตรายมากตรงนี้อันตรายมากเออนั่นแหละเดี๋ยวใช้มีดใช้มีดนี่แน่นี่แน่เอ้ยนี่แน่อุ้ยห้าทีมันก็ตายแล้วอะท่านผู้ชมตายไปซะอุ้ย เอ้ย ถึกนะเนี่ยฉีดยาตายไปซะไอตัวซอมบี้นักชีวะนี่อันตรายมากที่สุดนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องไปเจอไอ้ด่าน boss fight เนี่ยไอตัวนี้โหดสุดนะฮะท่านผู้ชมสำหรับ part นี้ฮะเป็น part สุดท้ายก็ต้องโชว์โหดแล้วนะฮะท่านผู้ชม ผ่านมาได้แบบชิวๆฮะท่านผู้ชมมาเข้าสู่ด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เอ้ยซอมบี้รปภมาซอมบี้รปภตายไปซะเถอะไม่ต้องมาหมอบเลยไม่ต้องมาหมอบไม่ต้องมาหมอบเลยไม่ต้องมาหมอบตายไปซะเออ <laughs> โผล่หัวมาซะขนาดนี้ก็โดนยิงสิครับเออเฮ้ยมีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัวอีกตัวฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มีตายไปซะตายไปซะแต่แกเอ้ยนั่นแหละ <laughs> สวยครับจังหวะนี้มีซอมบี้ตำรวจรปภช่างมันเถอะ มามามาเฮ้ยเฮ้ยเต็มเลยซอมบี้นักโทษเต็มเลยเว้ยมาสิ มา sniper เต็มเต็ม sniper เต็มเต็มหัวนี่แน่ยิงไม่ยั้งยิงไม่ยั้งจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพกยาทำไมเนี่ยเฮ้ยมาอุ้ยโอ้นี่แน่นี่ได้ใช้มีดแล้วตายนี่แน่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีซอมบี้รปภเต็มเลยเว้ย ปาระเบิดอัดซะ นี่ฝั่งนี้ก็ปาระเบิดอีกทีฝั่งนู้นเลยบึ้มอุ้ยอุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายนะเนี่ยนี่ถึกมากเลือดเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองช่างมันเถอะเดี๋ยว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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ยิงกันจังโถ่เอ้ยไม่ไหวแล้วปาระเบิดอัดสลายม็อบนี่แน่ <laughs> ตายไปซะตายไปซะไอ้สองตัวนี้นี่เรียบร้อยสลายม็อบฝั่งนี้ก่อนสลายม็อบฝั่งนี้ก่อนจากนั้นค่อยๆมาฝั่งนี้ตายไปซะตายไปซะแต่แกโอ้ยเฮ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 ้ยอย่าไม่แต่จะคิดเดี๋ยวขอฉีดยาก่อนไม่ต้องมาหมอบเลยตายไปซะนี่แน่เรียบร้อย <laughs> อีกอึดใจเดียวแล้วฮะก็จะถึงด่าน boss fight สุดโหดของเราไปต่อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแล้วฮะเอ้ยมีซอมบี้รปภมาเสียงนกหวีดอย่างนี้ใช่เลยเสียงรปภนี่แน่มาตายไปซะเออนั่นแหละ <laughs> คือเมื่อกี้มันหมอบแล้วไงแต่ว่ามันโผล่หัวมาซะขนาดนี้ก็ไม่รอดแล้วล่ะฮะมาอีกเหรอเดี๋ยวขอปาระเบิดอัดหน้าเข้าไปซะ บึ้มตายไปซะเถอะเออเฮ้ยมาสไลด์สไลด์โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วตะกี้ <laughs> เฮ้ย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 ต้องใช้มีดต้องใช้มีดต้องใช้มีดนี่ต้องเมื่อกี้ยิงปืนตะล่อมมันก่อนนะ <laughs> คือหัวมันหัวมันใส่นี่ไงใส่หน้ากากกันพิษเออช่างมันเถอะ ช่างช่างมันเถอะยิงยิงไม่ยั้งยิงไม่ยั้งเอ้ยตัวหน้ากากกันพิษมาโอ้อือหือแทงแทงไม่ยั้งกระหน่ำแทงไม่ยั้งเออ <laughs> ไปจูเร็วไปจูเร็วกระสุนเหลือน้อยมาตายไปซะเถอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงไงเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมีสองตัวสองตัวติดเลยเอ้ยเอ้ยตายไปซะเอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วมามา มาสิมาเอ้ยเฮ้ยอันนี้ต้องใช้มีดต้องใช้มีดต้องใช้มีดยิงไปก่อนเอ้าอุ้ยนี่แน่นี่แน่ตายไปซะกระหน่ำแทงไม่ยั้งเลยฮะช่วงนี้มีดได้ใช้แล้วมามาสิ ไอ้ซอมบี้นักโทษทั้งหลายตายไปซะมาเดี๋ยวเดี๋ยวขอฉีดยาก่อนนะฉีดยาแล้วก็งัดปืนมาแล้วก็ยิงหัวไปสิเย้ อ้าวเฮ้ย sniper มาอีกแล้ว skip ไปเลยครับผมมาเราเล่นด่าน sniper เป็นรอบที่สองแล้วนะฮะคือด่านเนี้ยเอาจริงเอาจังกันหน่อยฮะท่านผู้ชมเล็งไว้แล้วเอ้ยมีตัวซอมบี้นักชีววิทยามาดิเอ้ยนี่แน่ตายไปซะ ตายเอ้ยใส่ไปห้านัดมันก็ไม่ใส่ไปห้านัดก็ตายแล้วอะคือหัวมันเนี่ยใส่หน้ากากกันกันกันแก๊สไงเออตัวนี้อันตรายตัวนี้และถึกมากด้วยมาสิไอ้ซอมบี้นักโทษเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มียิงก่อนยิงก่อนนี่แน่เฮ้ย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 ข้าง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 อันตรายข้างข้างอันตรายระวังนะเพราะข้างในมันอันตราย <laughs> มาไม่ยั้งยิงหัวไม่ยั้งนี่ mega kill ขึ้นเลย <laughs> เจ๋งจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างๆมีข้างๆมีอันตราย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 แล้วโอ้มันตีเด็กแล้วไงโถเอ้ยอย่าแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไม่แต่จะคิดอย่าไม่แต่จะคิดเลยเอ้ยตัวนี้เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีใกล้มันใกล้ไปแล้วเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างๆมีข้างๆมีข้างๆมีเอ้ยอือหือมันตีเด็กอีกแล้วเฮ้ยอันตรายมากเลยนะเนี่ยตายไปซะอุ้ยยากขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะอีกตัวหนึ่งซูมแล้วก็ยิงหัวไปสิเรียบร้อย มาต่อกันที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วครับผมเอ้ยมาถึงก็เอารปภมาเลยนะตายไปซะเอ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัวมาดิมามามาไม่ต้องมาหมอบเลย <laughs> อุ้ยหัวกระเด็นมามานี่เลย <laughs> เดี๋ยวขอปาระเบิดดีไหมเดี๋ยวขอปาระเบิดดีกว่านี่สลายม็อบสลายม็อบไปดิอุ้ยอุ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวซอมบี้ไม่ไอ้นั่นน่ะมันไม่เป็นอะไรเลย คือสร้างความเสียหายเสียหายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ตัวนี้ถึกมากอันตรายมากเอ้ยโอ้ยโดนตีแล้วไงโถเอ้ยมาดิมาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกระหน่ำแทงให้เอ้าอือหือตีไม่โดนเลยนะเนี่ยคือตอนมันตีเราอ่ะคือเราตีไม่โดนเลยท่านผู้ชม <laughs> ช่างมันเถอะมา มากระหน่ำแทงไม่ยั้งโอ้ยโอ้ยข้างๆมีข้างๆมีโอ้ยไอ้ซอมบี้นักโทษเอ้ยมีซอมบี้รปภที่ถือปืนอยู่ระวังฮะโอ้ยโดนแล้วไงพูดอยู่ไม่ทันขาดคำโอ้เอ้ยโอ้โอ้ยอย่าอย่ายิงฉันเฮ้ยเดี๋ยวอัศเลือดฉันเหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะตายแล้วฉีดยาก่อนอย่าจะตายในด่านนี้ไม่ได้นะท่านผู้ชมเอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิเอ้ยอย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไม่ได้คิดอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอู้อู้อู้ตายไปซะตายไปซะแต่แกมา มาสิเกือบตายแล้วนะตะกี้เนี่ยฉีดยาก่อนแล้วก็งัดปืนมาแล้วก็ยิงหัวซะโอ้โห ใกล้แล้วใกล้แล้วฮะท่านผู้ชมแล้วเข้าสู่ด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเอ้ยเอาซอมบี้รปภมาเลยเว้ยมาไม่ต้องมาหมอบ <laughs> ไม่ต้องมาหมอบเลยไม่ต้องมาหมอบตายไปซะนี่เนี่ยโอ้โหหัวกระเด็นเลย <laughs> แจ๋วไปสิเดี๋ยวขอปาระเบิดสลายม็อบ บึ้มไปซะ เอ้ยนั่นแหละเอ้ยไอตัวซอมบี้ ซอมบี้ใส่หน้ากากกันแก๊สเนี่ยไม่ไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชม <laughs> ตัวนี้ถึกมากอันตรายด้วยอันนี้อันตรายสุดแล้วจริงๆมาสิ มา เฮ้ยเฮ้ยอย่าบังดิเออนั่นแหละเฮ้ยโดนตัวข้างหลังด้วย <laughs> มันทะลุได้ไงโอ้ยอือหือใช้มีดแทงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มีเดี๋ยวนะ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 ขอใช้มีดแทงก่อนนะนี่เนี่ยเออเออ อีกตัวเออนั่นแหละเอ้ยเฮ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 ้ยตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มีตายไปซะไม่ต้องมาหมอบเลยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ก็ขวางจังมาดิเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างๆมีข้างๆมีข้างๆมีแย่แล้วไงแย่แล้วไงเฮ้ยเฮ้ยเลือดเราเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะตายแล้วเอ้า เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วเนี่ยฉีดยาก่อนเร็วเออฉีดยาก่อนโอ้ยเราเตรียมยามาเยอะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวแล้วเอ้ยใส่เข้าไปอืมโอ้โหเอาซะเกือบหมดแล้วนะเนี่ยกระสุนเนี่ย มามาไอตัวซอมบี้นักโทษ เอ้ยเดี๋ยวขอฉีดยาก่อนฉีดยาแล้วก็งัดปืนแล้วยิงหัวเรียบร้อยเย้ เอาซะล่อผมเกือบตายเลยนะเนี่ยมาต่อที่ด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเว้ยหมามานี่ไงเว้ยมาแล้วซอมบี้หมา มาเลยมาเลยเบบีทั้งหลายมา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 อย่าเข้ามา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 เลยอย่าเข้ามา <laughs> เอ้าโดนหมากัดโถเอ้ยมาสิไอ้ซอมบี้หมาทุกตัวเลยทุกตัวทุกตัวดูเออเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไรอ่ะอ๋อเฮ้ยเฮ้ยมีตัววิ่งเร็วมามีตัววิ่งเร็วมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  อย่าไม่จะจะคิดอย่าไม่จะจะคิดเลยเอาตามมอเตอร์คิวขึ้นรัวๆเลยเมื่อกี้เอ้า บังอาจ sky kick ฉันเหรอนี่แน่โอ้ยตายไปซะสลายม็อบเอ้ยมีซอมบี้ธรรมดาด้วยเอ้ยอย่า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 ไม่จะจะคิดมายิงไม่ยั้งเลยเว้ยเอ้ยเอ้า เอซอมบี้นี่ถือมีดด้วยฮะท่านผู้ชมซอมบี้ซอมบี้ธรรมดาถือมีดด้วยฮะมา mega kill ขึ้นจังหวะนี้ triple kill ขึ้นจะทำ combo ลอสง่ายไงฉีดยาก่อนแล้วก็งัดว่าเอ้า ตายไปซะอุ้ยนั่นแหละโอ้โห ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วด่าน boss fight แล้วฮะอุ้ยมาถึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะโอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้มีตอร์ปิโดเหรอมันมันปล่อยตอร์ปิโดมาเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงมันอยู่นั่นไงระยะไกลนี่ เฮ้ยมันปล่อยไอ้นี่ตอร์ปิโดมาเอ้ยมาอย่าอย่าอย่าไม่จะคิดเลยโอ้โหคือเรางงเลยว่ามันปล่อยอะไรมา <laughs> สุดท้ายมันคือตอร์ปิโดที่อยู่ด้านหลังของมันเองอ่ะเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ยอย่าอย่าอย่าขวางฉันอย่าขวางฉันจะยิงไอ้นี่ก่อนยิงไอ้ตัวซอมบี้นักวิทยาศาสตร์นี่ก่อนไอ้ มันอะไรจะตายสักทีวะเอ้ยโอ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะเอ้าโดนโดนอีกแกโดนอีกแกไอ้ซอมบี้นี่ก็ขวางจังไอ้มันไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัวอ่อนเนี่ยมันขวางเราอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยตอร์ปิโดมาบึ้มโอ้โห โอ้โหอันตรายแล้วตัวนี้ตัวนี้โหดมากเอ้าไอ้ไอ้ตัวซอมบี้รปภนี่ก็ยิงเราจังเดี๋ยวใช้มีดเลยใช้มีดนี่แน่นี่เอ้ยเอ้ยโดนอะไรวะโอ้โหตอร์ปิโดจากมันแน่เลยอ่ะเอ้ยโดนยิงชิบแย่แล้วไงแย่แล้วแย่แล้วจะตายเอาแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามาไม่ได้จะคิดเอ้า อีกแล้วเอาอีกแล้วไงเอาอีกแล้วฉีดยาก่อนมาสิไอ้นักวิทยาศาสตร์เดี๋ยวบึ้มใช้มีดใช้มีดใช้มีดนี่แน่นี่แน่เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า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 ไม่ได้คิดเอ้าโดนลุมแล้วไงโดนลุมแล้วเอ้ยตายไปซะเถอะแกตาย อีกตัวตายไปซะมาหยิบปืนบรรจุแล้วบรรจุแล้วก็ยิงใส่หัวไปซะตายไปซะเถอะแกเดี๋ยวขอฉีดยาก่อนเดี๋ยวตายโอ้โห เล่นเล่นหนักกันเนี่ยไอตัวนี้มาสิไอตัวซอมบี้นักวิทยาศาสตร์เอ้ยมีตัวซอมบี้ธรรมดาจะจัดการตัวอ่อนก่อนจัดการตัวอ่อนก่อนจะค่อยจัดการตัวถึกตัวถึกมาใช้มีดกระหน่ำแทงบึ้มตายนี่แน่เอ้าอือเอไอนี่เหรอไอนี่เหรอเฮ้ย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 เดี๋ยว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 มันจะปล่อยไอนี่ออกมา นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันปล่อยมาแล้วแล้วก็ยิงแล้วผมยิงได้ฮะท่านผู้ชมมันมันระเบิดของมันเอง <laughs> ยิงได้เลยฮะโอ้โหโผล่มาเมื่อไหร่ก็มันปล่อยมาเมื่อไหร่ก็ยิงเมื่อนั้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบรรจุแล้วโอ้บรรจุช้าจังวะคือเราไอเนี่ย อัปเกรดเต็ม max ทุกอย่างไงปืนเนี่ยแต่เสียอย่างเดียวคือ reload ช้านิดหน่อยไม่ทันไอตัวตอร์ปิโดเอ้า ไม่รู้เลยว่ามันโผล่มันจะปล่อยตอนไหนโอ้ยช่างมันเถอะ มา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 อย่างจริงก็เข้ามาดิ เฮ้ยใช้อืมอุ้ยอย่างดีที่เสาไฟบัง <laughs> เมื่อกี้ยิงเสาไฟเลยเอ้ยอืมเฮ้ยเดี๋ยวมีตัวซอมบี้นี่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ก็มาใกล้เอ้าอือหืออีกแยะ โถเอ้ยโอ้โหอันนี้อันตรายนะเนี่ยมาสิมา มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมดโอ้ ใช้มีดแทงแทงไม่ยั้งนี่แน่ตายเฮ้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 ยมันใกล้แล้วเอ้า เล่นตบแล้วฮะมันมันตบเรามันตบเราเฮ้ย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 มาสิเอ้ยโดนโดนตบอีกแล้วใช้มีดแทงนี่แน่ นี่แน่เอ้ยไอตัวซอมบี้ธรรมดาเอ้ยมีซอมบี้รปภอีกสองตัวตรงนี้เดี๋ยวฉีดยาก่อนเดี๋ยวตายโอ้ยอือมาสิมาไม่ยั้งเลยเว้ยเอ้ย เอาเฮ้ยเหลือแค่ตัวเดียวเฮ้ยใช้มีดแทงได้ไหมเนี่ยไม่เป็นไรเอ้ยเดี๋ยวแทงไม่ได้ฉีดยาก่อนนะแล้วก็ใช้ sniper สอยหัวก่อนตะล่อมให้เลือดเหลือน้อยก่อนเอ้า มาสิยิงโอ้ยหน้าแหกแล้วนั่นน่ะหน้าแหกแล้วต้องยิงให้เลือดเหลือน้อยก่อนนะท่านผู้ชมนี่ต้องรีบยิงก่อนก่อนที่มันจะตบเรานี่ยิงไม่ยั้งเอ้าเราเตรียมกระสุน sniper มาเยอะเว้ยมายิงไม่ยั้งยิงยิงเข้าไปเต็มยิงเข้าไปเต็มเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนดิเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนจัดเข้าไปอย่าเดี๋ยวขอฉีดยาก่อนฉีดยาก่อนแล้วก็สอยอีกเข้าไปเต็มเต็มหัวเรียบร้อยเย้ ตัวหน้าซอมบี้ last boss เนี่ยโอ้โหอย่างกับฮิตเลอร์ <laughs> ก็จบแล้วนะฮะสำหรับเกมนี้เลยบอกเลยว่าโอ้โห มาไกลมากเลยเนี่ยตั้งแต่ อี พี หนึ่งยัน อี พี สุดท้ายนี่เลยครับผมก็ปิดโปรเจกต์เลยฮะสำหรับเกมนี้เลยครับผมโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับส่วนส่วนเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรรอติดตามเลยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ